มาดูเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งนะคะที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ ปรากฏว่านะคะไปก่อเหตุค่ะ หลับนอนนะคะกับผู้เสียหายว่ากันว่าร่วม สามสิบ คน ด้านตำรวจนะคะสืบสวนจนพบว่าหนุ่มคนนี้ค่ะ หลังจากที่หลับนอนกับชายหนุ่มต่างๆแล้วมักจะขโมยทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม บัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย โดยเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นที่ ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ตำรวจเปิดเผยถึงคดีการจับกุมนายวันชัยมิเหม อายุ ยี่สิบแปด ปี ผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ ซึ่งถูกชุดสืบสวนนะคะ จับกุมได้คารีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้ หลังจากก่อเหตุแอบขโมยโทรศัพท์มือถือของพนักงานโรงแรม แห่งหนึ่ง ย่านถนนบ้านจ่าในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่โดยกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกภาพขณะฉกโทรศัพท์เอาไว้ได้อย่างชัดเจน โดยเหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา และจากการสืบสวนทราบค่ะว่าชายคนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นชายรักร่วมเพศ มีพฤติกรรมชอบให้บริการกับชายอื่นในกลุ่มลับ และก็ในวันเกิดเหตุก็มีการนัดเดทกับชายหนุ่มคู่ขา ที่ห้องพักโรงแรมแห่งนี้ล่ะค่ะ จึงวางแผนโดยแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มลับเพื่อจะติดต่อขอใช้บริการโดยนัดพบกันที่รีสอร์ท จนจับกุมได้แล้วก็พาไปตรวจค้นที่บ้านพักแห่งหนึ่ง ในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ตำรวจบอกว่าพบของกลางนะคะที่บ้านพักทั้งโทรศัพท์มือถือที่ขโมยไปรวมถึงชุดที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ รวมถึงเอกสารพวกบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่ บัตร เอ ที เอ็ม และก็บัตรกดเงินสดของผู้เสียหายร่วม สามสิบ ใบค่ะ โดยทางผู้กำกับการโรงพักคอหงส์นะคะ พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสงค่ะบอกว่าที่น่าตกใจขณะเจ้าที่เข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักนะคะ เจ้าตัวถึงกับร่ำไห้และก็ยอมรับสารภาพต่อหน้าภรรยาค่ะว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี และทั้งคู่ก็สวมกอดกันร่ำไห้ โดยนายวันชัยนะคะบอกให้ภรรยาไปตรวจร่างกายว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยหรือเปล่า และก็ขอโทษภรรยานอกจากนี้ตำรวจบอกว่ายังพบประวัตินะคะว่านายวันชัยเนี่ยเคยเข้ารับการรักษาตัวในโรค เอช ไอ วี ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งด้วย จากการสอบสวนนายวันชัยบอกว่าบัตรประชาชนและก็บัตรต่างๆค่ะ เป็นของชายหนุ่มนะคะคู่ขาที่ตัวเองไปมีความสัมพันธ์ด้วย และก็ขอเก็บกลับมาเป็นที่ระลึก ซึ่งที่ผ่านมาค่ะยอมรับว่าเคยหลับนอนกับคู่ขาในกลุ่มชายรักชายมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ คนทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็รู้ว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี ซึ่งทางผู้กำกับการโรงพักคอหงส์บอกว่าขณะนี้ได้มีการส่งตัวนายวันชัยไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาแล้วในคดีลักทรัพย์ และกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดว่ามีการนำบัตร เอ ที เอ็ม และบัตรกดเงินสดของชายหนุ่มคู่ขาไปกดเงินสดออกมาด้วยหรือไม่ ซึ่งหากมีก็จะมีการอายัดตัวแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่ม และที่สำคัญก็ขอให้กลุ่มชายรักชายนะคะ ซึ่งเป็นผู้เสียหายที่เคยมีอะไรกับนายวันชัย รีบไปพบแพทย์เลยค่ะ และเพื่อตรวจร่างกายโดยด่วน ให้แน่ใจว่าตัวเองติดเชื้อหรือว่าไม่ได้ติดเชื้อ เอช ไอ วี จากนายวันชัยด้วยหรือเปล่า